สวัสดีค่ะทุกคน ไทเลยในต่างแดนจ้า วันนี้อากาศดีดีพี่น้อง อากาศวันนี้มีแดดออกด้วยค่ะ แต่ว่า อากาศเย็น แต่มีแดดนะคะ สดชื่นมากเลยวันนี้มีแสงแดด เดี๋ยวนาจะพาไปเดินดู เดินเที่ยวรอบๆหมู่บ้านเนี่ยค่ะ แต่ว่าคงไปไม่ไกลเพราะว่า ไปไม่รอบหมด เพราะว่านายังจำทางไม่ได้ค่ะ นาเคยไปเดินแค่ครั้งสองครั้งเองแล้วมันก็ ไม่รู้นาไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวเดินไปดูกันค่ะ ไปเที่ยวข้างนอกกัน เนี่ยค่ะทุกคนตอนนามาปีแรก เนี่ยที่ต่างประเทศเขาจะมีไอ้ตัวเนี้ย เวลาสวมรองเท้าใส่รองเท้า จะช่วยดัน เข้าไปอย่างนี้ค่ะ ใส่ง่ายมากๆเลย ปีแรกที่นามาอุ้ยนาตื่นเต้น นาไม่เคยเห็นอุ้ยทำไมมันง่ายจังเลย ใส่รองเท้าง่าย แดดออก นี่ ออกไปเที่ยวข้างนอกกันค่ะ ดูค่ะทุกคน ไปค่ะ น่าจะพาเดิน ไปฝ่ายนี้นะคะ ทางฝ่ายนู้น นาไม่แน่ใจว่านา จะจำทางวกกลับมาอ้อมมาทางนี้ได้หรือเปล่าแต่ทางนี้นาไปบ่อยนาจะจำได้ นี่ค่ะบรรยากาศ ในหมู่บ้านของเราก็จะเงียบเงียบ เงียบมาก จนบางทีนาคิดว่าเป็นหมู่บ้านซอมบี้อะค่ะทุกคน <laughs> มันเงียบแบบ นี่ทุกคนไอ บ้านหลังเนี้ยค่ะ บ้านหลังเนี้ย ตอนที่นั้นอะเห็ดออก มีเห็ดผึ้งหวานออกด้วยค่ะตรงเนี้ย ตรงหลังไอ้ถังขยะเนี่ย เนี่ยมันออกเต็มมาถึงนี่เลยค่ะแต่ว่าเป็นเห็ดพิษ เห็ดผึ้งหวานนะมีประมาณ3 ดอก อันนี้เป็นป่าอะไรไม่รู้ ไม่เคยเดินเข้าไป นาก็ไม่ได้เดินมาฝ่ายนี้นานแล้วนะเนี่ย แถวเนี้ย นี่ค่ะ เมื่อกี้มันติดทะเบียนรถเขาค่ะ นาก็เลยหยุดถ่าย ไม่อยากให้ถ่ายเรา กฎหมายบ้านเขาเนาะเขาอาจจะไม่ เหมือนบ้านเรา เราก็ต้องป้องกันตัวเอง พยายามคิดไปก่อนนะคะ คิดไว้เผื่อไว้ เผื่อเขาไม่ชอบ เผื่อเขาไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะทุกคน นี่มันน่าจะเดินอ้อมไปทางอีกฝ่ายหนึ่งที่เลี้ยวขวาออกจากบ้านเราอะค่ะ ไปได้ค่ะเนี่ย ต้นไม้ก็ร่วงหมดแล้ว ไอ้ป่าตรงเนี้ยทุกคนมันมีบลูเบอร์รี่นะคะ นาเคยมาเก็บ แล้วพอดีวันนั้นอะ ที่วันที่นามาเก็บอะตอนเช้า 7 โมงเช้า แล้วลูกค้าเขาสั่ง นา แล้วพอดีว่า ตอนกลางคืนอะ ก่อนที่วันที่จะไปส่งอะเขา บอกว่าอยากได้เพิ่มอีกลิตรนึง นาก็เลยเอ้า จะไปหาที่ไหนอะ ก็เลยมาเก็บตรงเนี้ยค่ะ ว่าเคยเดินผ่านแล้วก็เห็น เลยมาเก็บ ลูกใหญ่มากค่ะทุกคนบลูเบอร์รี่ตรงเนี้ย ลูกใหญ่ แต่มันจะมีไม่เยอะไง แต่ก็ดกนะ แล้วทีนี้พอนางมาเก็บใช่ไหม 7 โมงเช้าตอนเช้า ก็มีเด็กนักเรียน เด็กนักเรียนเดินมาเขาไปจะไปโรงเรียนเลยค่ะ เขาเห็นเขาก็ทักนาหลายคนนะเขาก็ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลกันหลายคน เด็กประมาณ11 12ประมาณเนี้ยค่ะ 11 12 ปี 13 ปีอย่างเงี้ย แล้วมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งมาถามนะ <laughs> ให้ผมช่วยอะไรไหม <laughs> Do you want help? <laughs> นะก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ขอบคุณมากเลย <laughs> เขาคงแปลกใจ โอ๊ยป้าคนนี้มาทำอะไร แต่เช้าเลย <laughs> นาก็มาเก็บพอให้ได้ลูกค้าแล้วนาก็กลับ แต่ป่าตรงนี้นาไม่เคยเข้าไปนะคะทุกคน น่าจะเป็นพวก ต้นลิงงอน แต่ ไม่มีลูกมั้ง ไม่น่าจะมีลูกลิงงอน อุ้ย พอออกมาจากบ้าน แดดไม่ออก หนาวเลยทีนี้ มือเย็นเชียบเลย โอ้ย มีเห็ด มีเห็ดค่ะทุกคน เห็ดอะไรคะเนี่ย เห็ดเบื่อ เห็ดเมา เห็ดเบื่อ เห็ดเมาเนี่ย อุ้ยน้ำมือเย็นมากเลยตอนนี้ วันนี้7 องศาค่ะ พอออกจากบ้านมาไม่มีแดดเลยค่ะทุกคน อากาศเย็นมาก ทางนี้นาไปเก็บไอ้ลูกลิงงอนนะคะ ตรงนี้จะเป็นรอบไอ้ ข้างๆหมู่บ้าน นี่ค่ะ มีบ้านหลังใหญ่ หนาว เย็น เย็นมือ มือจะเป็นตะคริวแล้วอ่ะ มาต้องเดินเร็วแล้วก็จะได้รีบกลับบ้าน อากาศมันแปรปรวน เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็ครึ้ม ไม่ได้ใส่ถุงมือออกมาด้วยไง มันจะเย็นเฉพาะตรงจุดที่ไม่ได้ มีอะไร ห่อหุ้มอะค่ะ ตรงหน้าเราแล้วก็มือค่ะตอนเนี้ย เย็นมากๆเลย นี่ค่ะทุกคนป่าเนี้ยค่ะ เนี่ย ป่าข้างหมู่บ้าน นามาเก็บลูกลิงงอน ดกมากเลยค่ะ ได้ตังหลายพันอยู่นะป่าเนี้ย นามาเก็บไปอ่ะ น่าจะร่วงโรยหมดแล้วตอนนี้ น่าจะไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ ลูกดกแล้วก็ลูกใหญ่ บางจุดก็ลูกเล็ก แต่ไอ้จุดลูกเล็กนะก็ไม่ค่อยเก็บ ไม่ได้เก็บ นะเก็บแต่เฉพาะจุดที่มันมีลูกใหญ่ๆอะค่ะ อันนี้เขามีเรือด้วย บ้านหลังนี้มีเรือด้วย นี่ค่ะ ตั้งแต่นาเดินมา ออกมาจากบ้านนายังไม่เจอใครสักคนเลยค่ะทุกคน คิดดู มันเงียบจริงๆนะคะ มันเป็นหมู่บ้าน เป็นเมืองเล็กๆ ไม่ใช่ ไม่ถึงกับว่าเป็นชนบทนะคะ ไม่ได้อยู่นอกเมือง แต่ว่า ก็เป็นเมืองเล็กๆ คนอยู่อาศัยก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มีห้างหนึ่งห้างค่ะ ห้างซื้อของหนึ่งห้าง แล้วก็ แฟนบอกว่าร้านอาหารก็มีประมาณ 2-3 ร้าน แต่ว่าเขาจะเปิดแค่ตอน ถึงตอนเที่ยงแล้วก็บ่ายนิดๆนะคะ ตอนเย็นเขาก็ไม่เปิด เขาก็ปิดร้านกันแล้ว นะคะทุกคน แล้วคนก็ค่อนข้างน้อย ก็เลยเงียบๆอย่างเงี้ยค่ะ โอ้แดด ถ้าเดินแล้วมีแดดมันก็อุ่นหน่อยนะ อุ่นขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวนาอยากไปดูตรงเนี้ย เพราะว่าตอนนั้นน่ะมัน ใบไม้มันยังไม่ร่วงแล้วมันรกๆนามองไม่ออกว่าตรงนี้มันคืออะไร มันมีอะไร อ๋อ ตรงนี้มันเป็นลูกลิงง่อน ป่าลิงง่อน อ๋อ นู่นนู่นนู่นข้างในนู่นก็มีค่ะ เขียวเต็มไปหมดเลย น่ะ นามาเก็บไม่ถึงตรงนี้ไง นี่ค่ะ แต่ตรงนี้ลูกเล็กเนาะ ลูกไม่โต เขียวไปหมดเลยข้างในป่า ข้างใต้ต้นไม้ข้างใน คง ดูไว้ค่ะ เผื่อปีหน้า เราจะได้แวะมาเก็บตรงนี้จะได้ไม่ต้องไปไกล นี่ค่ะทุกคน ยังมีลูก ให้เรา เห็นอยู่นะคะ เดี๋ยวนาจะลองชิมดู ว่าหน้านี้รสชาติมันเป็นยังไง ก็ยังมีความเปรี้ยวนิดๆ ขมหน่อยๆ แต่ไม่เปรี้ยวมากเหมือน ช่วงที่ยังไม่หมดฤดูอะค่ะ ช่วงที่สุกใหม่ๆ โอ้ยเปรี้ยวมาก ทั้งเปรี้ยวทั้งขม <laughs> ก็จะขมนิดๆค่ะ ขมนะคะทุกคน ค่ะ บรรยากาศ อันนั้นก็จะเป็นทางที่ออกจากนอกเมืองไป นอกหมู่บ้านไป นะคะทุกคนเดินต่อ มาทางนี้ก็จะถึงทางเลี้ยวกลับบ้านเราแล้วนะคะ ใกล้จะถึง ดูท้องฟ้า อันนี้ก็จะเป็นโรงงานแต่ว่า เขาผลิตอะไรนะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ โรงงานใหญ่นะ นี่ค่ะบรรยากาศหมู่บ้าน ของเรา ตอนบ่าย เกือบจะบ่ายสอง นาเปลี่ยนใจแล้วค่ะทุกคนนาไม่ไปตรงสวนสาธารณะนั่นดีกว่า ว่านาหนาวค่ะ มือนาจะเป็นตะคริวแล้วค่ะ หนาวมาก อากาศเย็น นาไม่ได้ใส่ไม่ได้เอาถุงมือมาด้วย เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวนาต้องไปปลูกทิวลิปอีก ยังมีอีก2สี ยังไม่ได้ปลูกเลยค่ะ โอ้ยแดดออกทุกคน นี่นะก็เลี้ยวกลับมา ทางมาบ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้าน เนี่ย ทุกคนเห็นใครเดินมั่งหรือยังคะ <laughs> นอกจากคนที่ทำงานขับรถ <laughs> นอกนั้นนาแทบไม่เห็นใครเลย นี่ค่ะบรรยากาศบ้านเรา นี่ นากลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ อันนี้ค่ะบ้านเรา นี่ค่ะทุกคนถึงบ้านแล้วค่ะ อะไรจะหนาวได้ขนาดนี้ โอ้ย ร่วง แม่ วันนี้นาก็พาชมแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนอุ้ย มือแข็ง มือจะแข็งแล้วค่ะ นี่ยังเหลืออีก2สีนี่ค่ะ ทิวลิปของนายังไม่ได้ปลูกเลย นาน่าจะใส่ แต่นาไม่อยากปลูกใส่กระถางไงอยากปลูกลงดินเลย เพื่อรากเขาจะได้เจริญ งอกงามได้สะดวกกว่า มันจะได้ดู ต้นจะได้ดูแข็งแรงกว่าค่ะ โอเควันนี้นาก็ พาเที่ยว แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังนาจะพาไปใหม่ค่ะ อาทิตย์หน้าหิมะน่าจะตกแล้ว วันนี้นาขอตัวไปก่อนค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ หนาวแล้วจะเข้าบ้าน